ในหนังสือน้ำพริกตำรับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชหนึ่งในหลายๆอย่างที่ท่านจดปากกาอธิบายเป็นตัวอักษรให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้เรียนรู้ก็คือ การจัดเรียงลำดับความคิด เป็นการสร้างระบบให้กับสิ่งต่างๆไม่เว้นแม้แต่เรื่องอาหารการกินคุ้นปากคุ้นลิ้นอย่างน้ำพริก จากบทที่กล่าวนำมาก่อนล่วงหน้าทั้งสิบแปดตอน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้แจกแจงสารบบน้ำพริกน้อยใหญ่ โดยเริ่มแรกเรียงไปตามความยากง่าย จากนั้นจึงจำแนกเป็นหมวดส่วนผสม โดยจะเห็นได้ว่าการเปิดเรื่องในบทที่หนึ่งด้วยน้ำพริกโบราณอย่างยิ่งยวดคือน้ำพริกนครบาลนั้นถือเป็นความคิดอันหลักแหลมสมชื่อปราชญ์รัตนโกสินทร์ เพราะท่านเจิมหน้าศักราชน้ำพริกด้วยตำรับที่แทบจะสูญหายไปแล้ว ถือเป็นการเรียกความสนใจได้ในวงกว้าง ขณะเดียวกัน การปูพื้นในบทที่สองด้วยน้ำพริกกะปิ ก็เป็นการตั้งหลักกิโลเมตรแรกของน้ำพริกได้อย่างแหลมคม เพราะท่านได้กล่าวไว้หลายครั้งเหลือเกินในหนังสือว่า หากใครคิด แค่คิด จะทำน้ำพริกให้อร่อยต้องผ่านครกนี้ไปเสียก่อน น้ำพริกกะปิจึงเป็นน้ำพริกพื้นฐาน หรือบางครั้งท่านก็สัพยอกเป็นภาษาฝรั่งว่าน้ำพริกขั้นเบสิก จากนั้นน้ำพริกก็ไหลลื่นผ่านสายตาคนอ่านกลายเป็นหมุดหมายสำคัญแสดงให้เห็นว่า ชนชาติไทยนั้นมีความละเอียดอ่อน มีความอุดมสมบูรณ์ มากกว่านั้นไม่เพียงแค่อร่อยลิ้นอย่างเดียว แต่ยังมีหลักการแทรกเป็นยาดำอีกด้วยเป็นต้นว่า ของแนมหรือผักชนิดต่างๆก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับน้ำพริกถ้วยนั้นๆ หรือส่วนผสมจะเป็นประเภทหาง่ายๆหรือหายากอย่างน่าอัศจรรย์ ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับน้ำพริก ดังที่เราเห็นมาแล้วกับเห็ดเผาะ หรือรากของต้นเปราะที่เป็นเคล็ดลับของน้ำพริกเผา ความเหนือชั้นของน้ำพริกยังแสดงให้เห็นในเรื่องของการปรับหรือดัดแปลง หรืออย่างที่ท่านกล่าวด้วยอารมณ์ขันว่า ถือเป็นการแก้เบื่ออย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการผสมน้ำพริกกับหมูหวานโรยหน้าด้วยไข่เค็มจนกลายเป็นน้ำพริกลงเรือ หรือการพล่ากะปิ หรือกระทั่งการโยนผักแหนมสารพัดอย่างลงไปต้มในน้ำเดือด แล้วผสมน้ำพริกกะปิลงไปด้วยสักช้อนสองช้อน กลายร่างเป็นแกงเลียงรสชาติอร่อยจนลืมความทุกข์ เมื่อการเดินทางของน้ำพริกสืบเท้ามาถึงบทที่สิบเก้า เมื่อนั้นของกินที่เรียกว่าหลนก็อุบัติขึ้น
ร้อนหรือหนาวก็เท่านั้นมันต่างกันแค่ทางเดินทุกข์สุขหรือจะผ่านไปเราสุขใจในแดนทองบุญแค่ไหนแค่สองมือเธอสั่งมือได้ลงท้องเพียงผักปลาเป็นอาภรณ์จัดลงจานและงานตา
เมื่อเราพูดถึงคำว่าหลน ความคิดอันดับแรกดูเหมือนจะเป็นเครื่องจิ้มอีกอย่างที่รสชาติอาจจะผิดแผกไปจากน้ำพริก แต่ก็ยังแนมกับผัก ถือเป็นกับข้าวที่แทบจะหาทานไม่ได้แล้ว หารู้ไม่ว่าจริงๆแล้ว ขั้นตอนการเตรียมการของการหลนเมื่อเทียบกับน้ำพริกแล้วแทบจะเป็นอย่างเดียวกัน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชกล่าวไว้ในหนังสือบทที่สิบเก้าว่า ท่านสันนิษฐานเรื่องการหลนไว้แค่บรรทัดเดียว หากแต่เป็นบรรทัดเดียวที่ให้ความหมายครบถ้วน โดยท่านได้กล่าวไว้ในการทำปลาร้าหลนว่า วิธีการทำนั้นเอาปลาร้าต้มกับน้ำนิดหน่อยอย่าให้มากนัก ตรงนี้ละกระมังที่เรียกว่าหลน เช่นนั้นเองเราจึงอาจอนุมานได้ว่าการหลนนั้นคือการนำส่วนผสมใดๆก็ตามลงต้มกับน้ำหรือกะปิ ในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป และเมื่อพูดถึงเรื่องของการหลนเครื่อง ท่านได้หยิบปลาร้าหลนมาเป็นหัวข้อสำคัญ ก่อนจะไปหาวิธีทำท่านได้เขียนอธิบายเป็นความรู้ว่า เมื่อพูดถึงหลนก็ต้องคิดถึงปลาร้าไว้ก่อนเพื่อน เพราะคนไทยเรากินปลาร้าหลนเป็นประจำเหมือนเวลานึกไม่ออกว่าจะหลนอะไรก็ต้องหลนปลาร้าเป็นสิ่งแรก ปลาร้าคือปลาที่หมักดองเกลือ บางแห่งก็ใส่ข้าวคั่วเพื่อป้องกันการบูดเปรี้ยวอย่างปลาร้าในภาคอีสานที่ใส่ข้าวคั่วทั้งหมด ปลาที่นำมาใช้ทำปลาร้านั้นทำได้เกือบจะทุกประเภทของปลาน้ำจืด ไล่ตั้งแต่ปลาใหญ่อย่างปลาช่อนหรือปลาดุก แต่สองอย่างนี้เริ่มหากินยาก ที่พบแพร่หลายคือปลาเล็กเช่นปลากระดีและปลาเล็กปลาน้อยอื่นๆท่านยังได้เขียนอธิบายสาเหตุของการทำปลาร้าไว้อีกด้วยว่า เหตุที่คนโบราณต้องทำปลาร้าไว้กินก็เพราะว่า ปลาในภูมิภาคนี้ของโลกมักจะมาเป็นฤดูกาล คือต้นฤดูฝน เมื่อปลาเล็กลงมาก็มามากเสียจนคนที่จับนั้นกินไม่ทัน ครั้นจะทิ้งก็ไม่ใช่วิสัยของคนไทย ดังนั้นจึงต้องหาวิธีเก็บไว้กินนานๆ ท่านใช้คำโบราณว่าผ่อนกินกันไป หมายถึงไม่ได้กินทีเดียวหมด นี่เองการหมักปลาร้าจึงมักใช้ปลาเล็กๆที่จับมาเป็นกอง แล้วอาการเริ่มขึ้น หรือเริ่มจะเน่า จากนั้นก็เคล้าเกลือหมักไว้เป็นปลาร้าต่อไป ปลาร้าที่ส่งกลิ่นนิดๆหน่อยๆหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเห็นว่าหากนำไปปรุงให้ถูกต้องแล้วกลิ่นจะกลายเป็นหอมดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเนื้อปลา เพราะเกลือและเวลาจะช่วยทำให้เนื้อปลาดีขึ้นมากไม่หยาบกระด้าง ท่านกล่าวเสริมเพิ่มรอยหยักให้กับสมองอนุชนรุ่นหลังว่า ปลาร้านั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องของวัฒนธรรม คนที่อยู่ในโลกนี้ใช่ว่าจะกินปลาร้าไปหมดทุกชาติทุกภาษา ท่านเห็นว่ามีชนชาติมอญกับเขมรเท่านั้นที่กินปลาร้า อย่างที่เห็นว่าปลาร้าเป็นของจำเป็น ขาดเสียไม่ได้ประหนึ่งของกินประจำชาติเลยทีเดียว เรื่องราวอันน่าสนใจของปลาร้ากับชนชาติเขมร ต้องย้อนหลังไปเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เมื่อเขมรแดงได้รับชัยชนะเข้าครอบครองประเทศกัมพูชาเป็นหนแรกนั้น พอเข้ามาได้ก็เกิดปัญหาทันที เพราะปลากำลังขึ้นในทะเลสาบ แต่เขมรแดงไม่มีเกลือมากพอที่จะหมักปลาร้าได้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยนั้น ยังไม่ได้มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับเพื่อนบ้านอย่างเป็นทางการ แต่เมื่อเห็นว่าตนเองกำลังประสบปัญหากับเกลือ จึงเห็นว่าต้องมาหาเกลือจากประเทศไทย ฉะนั้นเกลือนี่เองถือเป็นหมุดหมายแรกของการผูกสัมพันธไมตรีกับรัฐบาลไทย และเป็นธรรมดาอยู่เองของคนไทย เมื่อเพื่อนบ้านมาขอความช่วยเหลือ เราก็ช่วยเต็มที่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์กล่าวสรุปว่า รัฐบาลไทยยินดีขายเกลือให้กับกัมพูชา แก้ปัญหาเรื่องปลาสำหรับปีนั้นไปได้ ปลาร้าจึงเป็นเรื่องวัฒนธรรมของชาวมอญชาวเขมร ซึ่งสอดคล้องตรงกับที่ไทยเรียกว่าทวาราวดี ฉะนั้นเขตแดนไหนก็แล้วแต่ที่มีศิลปะทวาราวดี จะเป็นโบราณสถานหรือโบราณวัตถุก็ดี คนในพื้นที่เหล่านั้นจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังรับประทานปลาร้ากันอยู่ อย่างในเขตสุพรรณบุรีลุ่มแม่น้ำนั้น เคยเป็นเขตที่มีวัฒนธรรมทวาราวดี พิสูจน์ได้จากศิลปกรรมและโบราณสถาน ด้วยเหตุนี้คนไทยในจังหวัดสุพรรณบุรีจนถึงทุกวันนี้ ก็จะทำกับข้าวที่มีปลาร้าเป็นส่วนผสม เรียกว่าแทบจะทุกอย่าง เป็นต้นว่า ข้าวมอญหรือเขมร มัสมั่นใส่ปลาร้า มีกรอบก็ใส่ปลาร้า เพราะชาวบ้านจะหลนปลาร้าทิ้งไว้ในครัว และใช้ต่างน้ำปลากันเลยทีเดียว นอกจากภาคกลางแล้ว วัฒนธรรมการกินยังเผยแพร่เป็นไฟลามทุ่ง ผ่านไปทางตะวันออก คลุมไปทางภาคอีสานซึ่งทานปลาร้าทั้งหมด แล้วจึงเป็นเขมร กระจายออกไปทางฝั่งเวียดนามด้วย ถ้าจะพูดในแนวภูมิศาสตร์ต้องบอกว่าทานกันเป็นทอดๆจนตกฝั่งทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก ที่พูดเช่นนั้นเพราะมีหลักฐานแน่ชัดว่า ประเทศเวียดนามก็กินปลาร้า แต่กรรมวิธีนั้นค่อนข้างแตกต่างกับที่อื่น ชาวเวียดนามจะดองปลากับสับปะรด คล้ายๆหลักการเค็มหมักนัดของอีสาน อีกทั้งไม่นิยมการหลน กลิ่นรสจึงเป็นปลาร้าแท้ๆ เวลาจะทานก็เข้าทำนองกินสดๆกับน้ำจิ้ม ส่วนคนไทยในภาคอีสานจะทานปลาร้าด้วยวิธีเจือปนไปกับข้าว และยังมีหลายๆพื้นที่ที่ใช้ปลาร้าแทนน้ำปลาเหมือนคนสุพรรณบุรี ท่านเสริมว่าปัจจุบันคงทุเลาลงไปบ้างแล้วเพราะน้ำปลาสามารถหาซื้อได้ง่ายได้ น้ำปลาร้าก็คงเบาไป ปลาร้าคนไทยโดยมากเรียกว่าปลาแดกซึ่งหาใช่คำหยาบคายแต่ประการใด เพราะแดกนั้นเป็นกริยาหมายถึงอัดให้แน่น เป็นการใช้คำเพื่อแทนภาพปลาร้าเคล้าเกลือเอาลงหมักในไห โดยยัดปลาให้เป็นชั้นๆจนแน่นไปหมดทั้งไห ความแน่นของจำนวนปลา คือเคล็ดลับที่น้อยคนจะเข้าใจ เพราะหากปลาหลวมโอกาสที่จะเน่าเสียทั้งไหมีมาก ปลาร้าที่ยัดจนแน่นจึงเรียกว่าปลาแดก เมื่อกล่าวมาถึงตอนนี้แล้วเห็นทีว่าเราจะต้องทำปลาร้าหลนกันสักถ้วย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ได้อธิบายตำรับปลาร้าหลนของท่านไว้ว่าเป็นสูตรที่กินกันตามบ้านช่องทั่วๆไป เครื่องปรุงใช้ปลาร้าอย่างดี ถ้าได้ปลาร้าจากปลาช่อนจะดีมาก ใช้สักประมาณถ้วยตวง น้ำกะทิสองถ้วย ข่าตำให้แหลกละเอียดไม่เหลือเยื่อใยหนึ่งช้อนชา ต่อจากนั้นก็เป็นหอมซอย พริกชี้ฟ้าพริกเหลือง ตะไคร้หนึ่งต้นทุบให้แตกแล้วหั่นเป็นท่อนยาวๆสักสามสี่ชิ้น น้ำมะกรูด ผิวมะกรูดซอยละเอียดล้างน้ำให้สะอาด หรือจะแล่เป็นทางยาวๆบางๆแล้วล้างน้ำไว้ก็ได้เช่นกัน วิธีการประกอบนั้นให้เอาปลาร้าต้มกับน้ำนิดหน่อย อย่างที่ท่านเรียกว่าหลน
นี่คือปลาช่อนครับได้เนื้อเยอะครับที่เราใช้ปลาช่อนเนื่องจากว่าเราต้องการเนื้อเยอะเช่นเดียวกับปลาดุกไม่ต้องห่วงเรื่องก้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกรองออกอีกทีนึงจะเก็บแต่ส่วนที่เป็นเนื้อเอาไว้ กับสูตรนี้ใช้ต้มกับน้ำ แต่ว่าบางสูตรก็ใช้วิธีต้มกับหางกะทิ นะครับ นะครับเราก็ช่วยเขาบี้นิดนึงเขาจะได้แหลกง่ายขึ้น
ต้มปลาร้าจนเนื้อหลุดจากก้างให้หมดแล้วกรองออก กรองออกในที่นี้หมายถึงเหลือแต่เนื้อเท่านั้น ส่วนหัวและก้างไม่ใช้ เหลือแต่ปลาร้าที่ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ กะดูพอให้ได้สักถ้วยตวง
เริ่มจากการเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะครับ ให้ข้น พอสมควรนะครับอันนี้ทำด้วยการ เคี่ยวกะทิ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ ปลาร้า ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกรองเอาส่วนที่เป็นก้างแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวครีบออก ครับอันนี้ก็จะได้แต่ส่วนที่เป็นเนื้อที่ต้มกับน้ำเล็กน้อยปลาร้ามีความเค็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้ำพริกครกนี้สูตรนี้ก็จะไม่มีเกลือหรือน้ำปลามาเกี่ยวข้อง
จากนั้นนำมาตั้งไฟกับกะทิ เอาข่าแหลกใส่ลงไป ต้มไปด้วยกันจนเข้าเนื้อดีจึงค่อยใส่เครื่องปรุงอื่นๆ อันได้แก่ตะไคร้ผิวมะกรูดหอมซอยพริกชี้ฟ้าพริกเหลือง ท่านแนะว่าพริกชี้ฟ้าเหลืองนั้นไม่ต้องหั่นแต่ให้ใส่ลงไปทั้งเม็ด และไม่ต้องดึงก้านออกด้วย
ครับจริงๆแล้วพริกชี้ฟ้าเหลืองเป็นพริกที่เผ็ดที่สุด ครับเพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ผ่าออกไม่เปิดออกเพื่อเพื่อต้องการไม่ต้องการให้เกิดรสเผ็ดในน้ำพริกครกนี้นะครับแต่ว่าอันอื่นเนี่ยมันมีรสชาติเผ็ดรองลงมานะครับใบมะกรูดครับ ครับแล้วก็ผิวมะกรูดผิวมะกรูดซอย ครับเราเคี่ยวต่อไปสักพักพอให้เดือด แล้วรอให้เอ่อ ให้สุกสักเล็กน้อยให้กลิ่นของเครื่องเทศออกมาก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะกรูดเพื่อตัด เค็มนะครับให้เกิดรสเปรี้ยว
เติมน้ำมะกรูดเล็กน้อย คอยชิมดักรสเปรี้ยวไม่ต้องให้ออกมามากนัก ขั้นตอนสุดท้ายคือใบมะกรูดจะหั่นเป็นฝอยหรือสับเป็นแผ่นก็ได้ เท่านี้ก็จะได้ปลาร้าหลนรสเลิศหนึ่งถ้วย
เสร็จแล้วครับ
ปลาร้าหลนรับประทานกับปลาดุกย่าง หรือจะเปลี่ยนเป็นปลาช่อนทอดก็ได้ ผักที่ใช้จิ้มโดยมากเป็นผักดิบเช่นมะเขือแตงกวากระชาย แต่จะให้ดีที่สุดต้องเป็นผักประเภทต้นไม้น้ำคือผักตบสันตวาและสายบัวสด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์กล่าวทิ้งท้ายในเรื่องของผักแหนมของปลาร้าหลนว่า แต่หากใครอยากรับประทานแบบพลิกคอนเซ็ปต์ก็ให้ลืมเรื่องผักไปได้เลย แล้วหันไปหาผลไม้ต่างๆเช่นส้มโอชมพู่มะม่วงดิบหรือกระท้อน เรื่องราวอาหารการกินที่น่าสนใจของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชยังไม่จบแค่นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสำรับแปลกๆยิ่งในตอนนี้มีส่วนผสมเป็นกะปิยิ่งทำให้เรานึกถึงสิ่งที่อยู่ในคอลัมน์ซอยสวนพลูหนังสือพิมพ์สยามรัฐฉบับลงวันที่เจ็ดมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งท่านได้เขียนเรื่องราวของพริกกับเกลือ ท่านกล่าวว่า ท่านเคยเห็นพริกกับเกลือของคุณหญิงประสานสุข พระเครื่องต้นที่รับผิดชอบเครื่องต้นเจ้านายชั้นสูง เมื่อเห็นแล้วก็คิดว่าแปลกกว่าของที่อื่น วิธีปรุงให้เอามะพร้าวมาคั่วให้เหลืองหอม ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วย แล้วเอาครกตำกับเกลือจนละเอียด เนื้อมะพร้าวนั้นจะแตกมัน ต้องระวังรสให้พอดี อย่าให้เค็มมากนัก ในหนังสือไม่ได้บอกต่อว่าทานกับเครื่องแนมแบบใด หากแต่เป็นการอธิบายความซับซ้อน ความละเอียดอ่อนของไทยว่า เราเป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรมการกินการอยู่ ลำพังครกอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพื่อไว้ตำน้ำพริกเท่านั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หยิบยกเรื่องอาหารมาเปรียบกับศิลปะประจำชาติ และไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน